สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกขอนำทุกท่านเข้าสู่รายการสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 72 พรรษาธรรมราชามหาวชิราลงกรณเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ วันนี้จะนำเสนอเรื่องของตำแหน่งสยามมกุฎราชกุมารว่าตำแหน่งนี้มีที่มาและความสำคัญอย่างไรรวมทั้งจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปรำลึกเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์เมื่อครั้งการพระราชพิธีสถาปนาพระอิสริยยศสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระองค์ที่ 3 ของไทยค่ะ
สยามมกุฎราชกุมาร เป็นตำแหน่งของพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ของพระมหากษัตริย์ ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาให้เป็นพระราชทายาทสืบราชสันตติวงศ์ตามกฎมณเฑียรบาล โดยมีพัฒนาการมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ทั้งการกำหนดชื่อตำแหน่ง และบุคคลผู้มีสิทธิ์ตามพระอิสริยยศฐานันดรศักดิ์ที่แตกต่างกันในแต่ละยุคสมัย
คงต้องย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาที่มีพระราชพงศาวดารบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรรวมทั้งถ้าไปเปิดดูในกฎหมายตราสามดวงตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเราจะพบว่ามีกฎมณเฑียรบาลตั้งแต่สมัยสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1พระเจ้าแผ่นดินพระองค์นี้ทรงพระนามลำลองที่เรารู้จักกันว่าพระเจ้าอู่ทอง
ค่ะ
นะครับเหตุการณ์ตั้งแต่ครั้งพระเจ้าอู่ทองนี้ระบุเอาไว้ชัดเจนว่าตำแหน่ง พระมหาอุปราชนั้นเป็นตำแหน่งสำคัญ ถ้าเกิดว่าภาษาอังกฤษอาจจะต้องเรียกว่าเป็น second king จะเรียกว่าเป็น crown prince อย่างที่เรียกว่ามกุฎราชกุมารอย่างตะวันตกคงไม่ได้ เป็นคนละนัยยะความหมายกัน ความเป็น second king นั้นน่ะก็คือเป็น พระมหากษัตริย์พระองค์รอง ซึ่งทรงราช ทำนองเดียวกับพระมหากษัตริย์พระองค์ใหญ่ที่เรียกว่าพระมหากษัตริย์วังหลวงเนี่ยนะครับ พระมหากษัตริย์พระองค์รองนั้นน่ะเรียกว่าอุปราช อุปะแปลว่ารองลงมา แล้วก็ในกฎมณเฑียรบาลตั้งแต่ครั้งสมเด็จพระเจ้าอู่ทองนั้นกำหนดเอาไว้ชัดเจนว่าบุคคลที่จะดำรงตำแหน่งสมเด็จพระมหาอุปราชนั้นคือสมเด็จหน่อพุทธเจ้าคำว่าสมเด็จหน่อพุทธเจ้าเนี่ยมีนัยยะทางกฎหมายนับตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาก็คือหมายถึงพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ของพระมหากษัตริย์ซึ่งประสูติแต่แม่อยู่หัวเมืองก็คือแม่อยู่หัวเมือง แม่อยู่หัวเมืองหรือแม่อยู่หัวเมืองก็คือสมเด็จพระอัครมเหสีของพระมหากษัตริย์นั่นเอง ฉะนั้นตำแหน่งตามกฎมณเฑียรบาลนี้โดยสิทธิอันชอบธรรมก็ย่อมเป็นของพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ซึ่งประสูติแต่สมเด็จพระอัครมเหสีอย่างไรก็ดีถ้าเกิดว่าคุณสายสวรรค์และท่านผู้ชมคงระลึกได้ว่าในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยานั้นมีการเปลี่ยนบุคคลที่จะขึ้นสู่ตำแหน่งการทรงราชย์อย่างชนิดที่ไม่ได้เป็นไปตามกฎเกณฑ์มากเท่าไหร่มีการเปลี่ยนราชวงศ์บ้างมีการเปลี่ยนรัชกาลบ้างซึ่งทำให้เกิดความวุ่นวายมากมาย ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเป็นต้นมาจนถึงรัชกาลที่ 5 นั้นเป็นบุญมหาศาลของบ้านเมืองเรา ที่การเปลี่ยนผ่านแต่ละรัชกาลแต่ละรัชกาลนั้นเป็นไปโดยราบรื่นเรียบร้อยเพราะพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ทรงคำนึงถึงประโยชน์สุขของประชาชนเป็นหลักไม่มีการรบราฆ่าฟันกันอย่างไรก็ดีเพื่อเป็นความรู้เอาไว้ในยุคพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเราก็มีพระมหาอุปราชอยู่ก็คือสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถซึ่งเป็นสมเด็จ
เราเรียกกันว่าวังหน้าโดยทั่วไป
ใช่ครับซึ่งเป็นสมเด็จพระยุพราชในนัยยะแบบปัจจุบันแต่แท้จริงแล้วเป็นสมเด็จพระมหาอุปราชตามกฎมณเฑียรบาลแบบกรุงศรีอยุธยานะครับเป็นสมเด็จพระอนุชา
ค่ะ
ครองวังหน้าคือกรมพระราชวังบวรสถานมงคลบริเวณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครบริเวณโรงละครแห่งชาติแล้วก็จริงๆพื้นที่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และก็ครึ่งหนึ่งของสนามหลวงตรงนั้นนะครับคือพระราชวังบวรสถานมงคลที่เรียกว่าวังหน้าตำแหน่งวังหน้านี่ก็เป็นตำแหน่งมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาที่เรียกว่าวังหน้ากับวังหลวงก็เป็นไปตามระเบียบการจัดทัพนะครับตำแหน่งวังหน้าเป็นของพระมหาอุปราชครั้นถึงรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยพระองค์นี้ทรงเป็นพระมหาอุปราชอยู่ช่วงพักหนึ่งเสด็จไปทรงครองพระราชวังเดิมที่ฝั่งธนบุรีแล้วก็ได้เสวยราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยและในรัชกาลที่2นั้นมี วังหน้าก็คือสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาเสนานุรักษ์สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถกับสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาเสนานุรักษ์นั้นเสด็จสวรรคตก่อนพระมหากษัตริย์วังหลวงทั้งสิ้นนะครับฉะนั้น ทั้งสองพระองค์ก็ไม่ได้เสด็จดำรงศรีราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์วังหลวงตามโบราณราชประเพณีดังนั้นพอถึงรัชกาลที่3นะครับพระมหากษัตริย์ในรัชกาลนี้ก็คือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาที่เรียกว่าอุปราชาภิเษก วังหน้าคือสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพ ก็เสด็จสวรรคตก่อนพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าอีกนะครับในรัชกาลที่ 4 มีพระมหากษัตริย์2พระองค์ก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชและทรงสถาปนาสมเด็จเจ้าฟ้าจุฑามณีขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวในนัยยะก็คล้ายจะเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลแต่พระราชอิสริยยศนั้นสูงส่งเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกพระองค์หนึ่งคู่กับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เสด็จสวรรคตก่อนพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอีก จนถึงรัชกาลที่ 5 นั้นมีการสถาปนาพระมหาอุปราชขึ้นคือพระราชโอรสของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระนามว่ากรมพระราชวังบวรวิชัยชาญพระองค์นี้ไม่ได้ทรงเป็นสมเด็จพระบวรราชเจ้าในนัยยะแบบปัจจุบันเพราะว่าเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวก่อนหน้านี้เช่นสมเด็จพระวรราชเจ้ามหาเสนานุรักษ์ก็ดีสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพก็ดีพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ดีเป็นพระราชโอรสในพระมหากษัตริย์ทั้งสิ้นฉะนั้นก็ทรงดำรงพระราชอิสริยยศสูง แต่พอถึงรัชกาลที่ 5 ก็มีเหตุก็คือกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญก็เสด็จทิวงคตก่อนที่จะ ก่อนพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระปรีชาญาณในการทอดพระเนตรเห็นการไกลทั้งสวัสดิภาพของประชาชนเพื่อให้รอยต่อของรัชสมัยนั้นเป็นไปโดยราบรื่นทรงระลึกถึงพระราชพงศาวดารในกรุงศรีอยุธยาว่ากฎมณเฑียรบาลแต่ครั้งสมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 นั้นน่ะตำแหน่งที่เรียกว่าสมเด็จหน่อพุทธเจ้านะก็คือพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ของพระมหากษัตริย์ประสูติแต่สมเด็จพระอัครมเหสีไปผนวกเข้าสอดคล้องต้องตรงกันกับราชประเพณีในยุโรปทั้งสิ้น
อ๋อเหรอคะ
เพราะในยุโรปทั้งหลายเนี่ยจะมีตำแหน่งที่กำหนดพระราชทายาทที่แน่ชัดเอาไว้เพื่อการสืบทอดที่มั่นคงของพระบรมราชวงศ์และราชอาณาจักรที่เรียกว่า Crown Prince Crown Prince Crown แปลว่า มกุฎ หรือมงกุฎ Prince ก็คือราชกุมาร ฉะนั้นตำแหน่ง Crown Prince เป็นตำแหน่งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงอนุวัตตามทั้งโบราณราชประเพณีตั้งแต่สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 ผนวกเข้ากับราชประเพณีสากล เป็นการผสานโลกตะวันตกและโลกตะวันออกเข้าหากันอย่างลงตัวและทรงพระราชประดิษฐ์ถ้อยคำที่เรียกว่าสยามมกุฎราชกุมาร
อ๋อก็มาจาก
ก็คือ
Crown Prince นั่นเอง
Siamese Crown Prince นั่นเองหรือว่า Crown Prince of Siam นั่นเอง
ค่ะ ค่ะแต่โดยนัยยะหรือความหมายที่คนทั่วไปอาจจะเทียบเคียงถ้าย้อนกลับไปสมัยก่อนหน้านั้นนั่นก็คือการเป็นพระมหาอุปราชาก็ดีหรือว่าวังหน้าก็ดีนั่นเอง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับแต่ว่านัยยะของความเป็น Crown Prince นั้นจะใกล้ชิดกับพระมหากษัตริย์มากกว่าเพราะว่าสมเด็จพระบรมชนกนาถย่อมจะต้องทรงฟูมฟักทนุถนอมทรงพระอภิบาลและถวายพระราชทานการศึกษาให้แก่พระราชโอรสพระองค์ใหญ่อย่างใกล้ชิดอยู่แล้ว
มากกว่า คือสายพระโลหิตนั่นเอ
ก็รับพระบรมราโชบายต่อจากรัชกาลไปสู่รัชกาลไปสู่รัชกาลเหมือนส่งไม้ผลัดที่ชัดเจน
ง
ได้อย่างราบรื่นตำแหน่งนี้จึงเกิดขึ้น
ค่ะ ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงยกเลิกธรรมเนียมการแต่งตั้งตำแหน่งพระมหาอุปราชฝ่ายหน้าหรือตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคลแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แต่งตั้งตำแหน่งสยามมกุฎราชกุมารเพื่อเป็นองค์รัชทายาทแทนค่ะ
นับแต่นั้นมาได้มีการสถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมารรวม3พระองค์ตามลำดับคือ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศสยามมกุฎราชกุมาร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาเมื่อวันที่ 14 มกราคม พุทธศักราช 2429 สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธสยามมกุฎราชกุมาร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาเมื่อวันที่ 17 มกราคม พุทธศักราช 2437 และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามมกุฎราชกุมาร พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2515
พระองค์แรกคือสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ สมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศเป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่ 5 ประสูติแต่สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยกาเจ้าหรือสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาพระบรมราชเทวีในรัชกาลที่ 5 ซึ่งก็คือสมเด็จพระอัยกาเจ้าในรัชกาลที่ 8 และรัชกาลที่ 9 นั่นเองการสถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชพระองค์แรกจึงจัดขึ้นในนัยยะที่เรียกว่าพระราชพิธีลงสงเฉลิมพระปรมาภิไธยสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศสยามกุฎราชกุมาร การลงสงเฉลิมพระปรมาภิไธยนั้นเคยจัดขึ้นในรัชกาลที่ 2 เพื่อลงสงเฉลิมพระนามของสมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎก็คือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชดังนั้นเป็นการรื้อฟื้นราชประเพณีอันยิ่งใหญ่ตั้งแต่ครั้งรัชกาลที่ 2 ให้กลับฉายภาพขึ้นในรัชกาลที่ 5 เพื่อแสดงว่าตำแหน่งสมเด็จหน่อพุทธเจ้านั้นเป็นของสำคัญ และพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเป็นใครเล่าก็คือเป็นสมเด็จพระบรมชนกนาถของสมเด็จพระปิยมหาราชดังนั้นก็ทรงถ่ายทอดนัยยะของความเป็นสมเด็จหน่อพุทธเจ้าผู้เป็นสยามกุฎราชกุมารเนี่ยตกสู่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศสยามกุฎราชกุมารพระราชพิธีในครั้งนั้นมีรายละเอียดซับซ้อนถ้าเกิดว่าไปค้นดูจะพบว่า 9 วันเลยนะครับจัด 9 วันเลยเพราะว่าการลงสงนั้นหมายถึงอะไรหมายถึงให้พระราชกุมารนั้นได้ลงสงแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นครั้งแรกก็จะมีการผูกแพมีการตั้งมณฑปพระกรยาสนานมีราชประเพณีมีมหรสพสมโภชมีการแห่ต่างๆในครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงสวมมงกุฎองค์หนึ่งพระราชทานแก่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชพระองค์แรก เรียกว่าพระอนุราชมงกุฎเป็น มงกุฎที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงสร้างพระราชทานแก่สมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎในคราวที่ลงสงเฉลิมพระนามของสมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎนั่นเอง ฉะนั้นมงกุฎองค์นี้จึงเป็นนัยยะที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงสวมพระราชทานให้แก่สมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎและสมเด็จเจ้าฟ้ามงกุฎก็ได้เสด็จดำรงศรีราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 4 แล้วพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงสวมพระราชทานให้แก่สมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตเพื่อเป็นสยามกุฎราชกุมารพระองค์แรกนี่เป็นนัยยะที่มีความลึกซึ้งในทางประวัติศาสตร์
ค่ะ ลึกซึ้งมาก ค่ะ
แต่ว่าเกิดเหตุไม่พึงประสงค์ขึ้นคือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมารเสด็จสวรรคตตั้งแต่พระชนมายุ 17 พรรษาประมาณนั้นนะครับก็ประชวรแล้วก็เสด็จสวรรคต ในเวลานั้นพระราชโอรสพระองค์รองถัดจากสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตก็คือสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธกรมขุนเทพทวารวดีพระชนมายุอ่อนกว่าสมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตประมาณ2 ปี ประทับทรงศึกษาอยู่ที่สหราชอาณาจักรเวลานั้น ก็เป็นเวลาแห่งวิกฤตเพราะเพิ่งเกิดเหตุการณ์รศ. 112 ทำอย่างไรที่จะให้พระบรมราโชบายเพื่อความมั่นคงของราชอาณาจักรนั้นส่งต่อไปสู่สมเด็จพระยุพราชในทันที จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชพระองค์ที่2แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นทันทีในเดือนมกราคมนั้นที่สมเด็จพระบรมพระองค์แรกเสด็จสวรรคตทรงจัดการพระราชพิธีนี้ขึ้นที่พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังทั้งที่สมเด็จเจ้าฟ้าชายพระองค์นั้นยังประทับอยู่ที่สหราชอาณาจักรแล้วก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จารึกพระสุพรรณบัตรแล้วก็เตรียมเครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศเครื่องราชอิสริยยศ สำคัญองค์หนึ่งก็คือสังวาลพระนพ สังวาลพระนพเป็นสร้อยอ่อนซึ่งมีนพรัตน์เป็นดอกอยู่ตรงกลางแล้วก็มีสร้อยอ่อนล้อม
หลอกค่ะ
เอาไว้สำหรับเฉวียงพระอังสา ทรงส่งไปพระราชทานแด่สมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธที่ประทับอยู่ที่สหราชอาณาจักรมีพระราชพิธีสถาปนาอ่านพระบรมราชโองการที่พระนางอมรินทร์วินิจฉัยและโปรดให้เชิญเครื่องยศทั้งหลายเนี่ยขึ้นเรือกันไปสมเด็จพระบรมพระองค์ที่สองก็เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์กรุงรัตนโกสินทร์เมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จดำรงศรีราชสมบัติสืบราชสมบัติจากสมเด็จพระปิยมหาราชนั่นก็แปลว่าทรงเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระองค์แรก ที่ได้เสด็จดำรงสิริราชสมบัติ ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ล่วงมาจนถึงรัชกาลที่ 9 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2515 ณ พระที่นั่งอนันตสมาคมพระราชวังดุสิตนับเป็นการสถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระองค์ที่ 3 ของไทยซึ่งเป็นพระองค์ที่ 2 ที่เสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์
พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีสถาปนาเฉลิมพระนามาภิไธยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณให้ทรงดำรงพระราชอิสริยยศฐานันดรศักดิ์ในตำแหน่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารโดยอนุโลมตามขัตติยราชประเพณีที่เคยมีมาแต่กาลก่อนและเพื่อให้เหมาะสมแก่กาลสมัย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดพระราชพิธีมีรายการดังนี้ วันพฤหัสบดีที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2515 มีการพระราชพิธีจารึกพระสุพรรณบัฏและพระราชลัญจกร ในการนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภาณุพันธุ์ยุคลเสด็จแทนพระองค์ในการพระราชพิธีจารึกพระสุพรรณบัฏและพระราชลัญจกรสำหรับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ประกอบพระราชพิธีณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง วันพุธที่ 27 ธันวาคม พุทธศักราช 2515 มีการพระราชพิธีศรีสัจจปานการเสกน้ำพระพิพัฒน์สัตยา ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง จากนั้นมีการพระราชพิธีบำเพ็ญพระราชกุศลทักษิณานุประทาน ถวายสักการะพระสยามเทวาธิราช และสดับปกรณ์พระบรมอัฐิสมเด็จพระบรมราชบุพการี ณ พระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวัง วันพฤหัสบดีที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2515 มีการพระราชพิธีสถาปนาเฉลิมพระนามาภิไธย สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม พระราชวังดุสิต ในการนี้ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้อาลักษณ์อ่านประกาศกระแสพระบรมราชโองการ สถาปนาเฉลิมพระนามาภิไธย สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ ขึ้นทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ สยามมกุฎราชกุมาร จากนั้นพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงหลั่งน้ำพระมหาสังทักษิณาวัตร พระราชทานแก่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ทหารกองเกียรติยศถวายความเคารพ แตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ทหารบกทหารเรือยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติฝ่ายละ 21 นัด ชาวพนักงานประโคมฆ้องชัย สังแตรบัณเดาะ มโหระทึกและดุริยางค์ ขณะเดียวกัน พระสงฆ์ตามวัดต่างๆทั่วพระราชอาณาจักร เจริญชัยมงคลคาถาในพระอุโบสถ และรัวระฆังขึ้นพร้อมกัน3 ลา ต่อจากนั้น พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชทานพระสุพรรณบัตรพระนามาภิไธย พระราชลัญจกร พระแสงดาบฝักทองเกลี้ยง เครื่องราชอิสริยาภรณ์ และเครื่องราชอิสริยยศตามลำดับ โดยมีพระอนุราชมงกุฎที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงสร้างพระราชทานแก่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามงกุฎ หรือพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช รัชกาลที่ 4 และตกทอดสืบมาจนถึงพระราชพิธีสถาปนา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ในรัชกาลที่ 5 จวบกระทั่งถึงรัชกาลที่ 9 เวลาต่อมา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร เสด็จไปทรงถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา ซึ่งพราหมณ์ได้จัดทำพิธีไว้ตั้งแต่วันพุธที่ 27 ธันวาคม ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง ในส่วนพระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยานี้ เป็นพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดขึ้น เป็นส่วนหนึ่งในพระราชพิธีสถาปนาครั้งนี้ ด้วยทรงตระหนักว่าตำแหน่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร เป็นตำแหน่งสำคัญในฐานะองค์รัชทายาทที่จะต้องมีส่วนร่วมในการปฏิบัติพระราชภารกิจเพื่อชาติบ้านเมืองและประชาชนต่อไป จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร ทรงถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะทรงปฏิบัติราชการแผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อให้เกิดคุณประโยชน์ แก่ชาติ ศาสนา และประชาชนทั้งมวล ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามมกุฎราชกุมาร ได้มีพระราชดำรัสถวายสัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานกระทำสัตย์ปฏิญาณสาบานต่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทย เฉพาะพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เฉพาะพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ท่ามกลางมหาสันนิบาตนี้ว่า ข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นมกุฎราชกุมาร จะรักษาเกียรติยศและอิสริยศักดิ์ ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานไว้เสมอด้วยชีวิต จะภักดีต่อชาติบ้านเมือง จะซื่อสัตย์ต่อประชาชน จะปฏิบัติภาระหน้าที่ทุกอย่าง โดยเต็มกำลังสติปัญญาความสามารถ และโดยความเสียสละ เพื่อความเจริญ ความสงบสุข และความมั่นคงไพบูลย์ของประเทศชาติไทย จนตราบเท่าชีวิตร่างกายจะหาไม่ วันศุกร์ที่ 29 ธันวาคม พุทธศักราช 2515 สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จไปยังพลับพลาณท้องสนามหลวง เพื่อทรงบาทร่วมกับประชาชน จากนั้นในช่วงบ่าย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระบรมวงศานุวงศ์เข้าเฝ้าถวายพระพร ณ ศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต ในวาระอันเป็นมหามงคลสมัยนี้ ประชาชนชาวไทยทั้งปวง ต่างรู้สึกชื่นชมโสมนัสเป็นล้นพ้น ร่วมกันแซ่ซ้องถวายชัยมงคลโดยพร้อมเพรียงกัน หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน จัดงานเฉลิมฉลอง มีการตกแต่งพระนคร และมีงานมหรสพณท้องสนามหลวง ตลอด 3 วัน ระหว่างวันที่ 27-29 ธันวาคม พุทธศักราช 2515
การเสวยน้ำพระพิพัฒน์สัตยาของพระมหากษัตริย์เพื่อเป็นสัจจะปณิธานต่อประชาชนนั้นเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราชพระทรงพระราชดำริว่าพระมหากษัตริย์ก็ต้องซื่อตรงต่อประชาชนไม่ใช่เพียงแค่ขุนนางข้าทูลละอองธุลีพระบาทข้าราชการจะมาดื่มน้ำเพื่อจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ไม่ใช่พระมหากษัตริย์ก็ต้องซื่อตรงต่อหน้าที่เพื่อประชาชนเช่นเดียวกัน นี่คือสิ่งที่ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราโชบายแนวพระราชดำริพระราชปณิธานเป็นการส่งต่อสู่สมเด็จพระยุพราชของพระองค์เพื่อให้รับพระราชภาระของแผ่นดินต่อไป พระราชสัจวาจาที่ทรงปฏิญาณตอบเบื้องหน้าพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรนั้นน่ะเป็นถ้อยคำที่ยิ่งใหญ่แล้วก็แสดงพระราชปณิธานซึ่งไม่ทรงเคยคลาดเคลื่อนจากพระราชปณิธานนั้น สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพระองค์นั้นแน่นอนเราก็เห็นอยู่แล้วว่าทรงแบ่งเบาพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระบรมชนกนาถสมเด็จพระบรมราชชนนีและพระบรมราชจักรีวงศ์มาโดยตลอดในลักษณะ ที่เรามาศึกษากันอย่างละเอียดจะพบว่าก็ทรงปิดทองหลังพระ ไม่ได้ทรงออกพระพักตร์อย่างเอิกกระเริกแต่ว่าหลายๆอย่าง เป็นแนวพระราชดำริและพระราโชบายที่สุขุมและลึกซึ้งที่พยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประโยชน์สุขของบ้านเมืองด้วยความเสียสละด้วยความจงรักภักดีด้วยความซื่อตรงต่อ ประชาชนอย่างที่ทรงปฏิญาณเอาไว้นี่คือสัจจะที่พระองค์ทรงรักษาไว้ ดังนั้นเมื่อทรงดำรงสิริราชสมบัติและมีพระปฐมบรมราชโองการอย่างที่เราทราบกันดีอยู่แล้วก็เป็นการสอดคล้องต้องด้วย หน้าที่พระราชภาระที่ทรงรับในฐานะพระราชทายาทสืบมาจนถึงความเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลปัจจุบันผู้ทรงเป็นมิ่งขวัญอันประเสริฐของพวกเรา
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวในประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการสถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารของไทยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพระราชประวัติอันสำคัญยิ่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลปัจจุบันค่ะ ติดตามสารคดีเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาธรรมราชามหาวชิราลงกรณได้ใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ